ซึ่งเป็นนโยบาย หรือวัตถุประสงค์ของ
ขออนุญาตกล่าวขอบคุณครอบครัว แม่กันนะคะ โครงการ
ด้วยพลัง มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกัน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกัน
ทุกคน กดไลค์หน่อยครับ
ช่วยจับฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวผมจะตัด
เป็นมงคล ของว่าการจังหวัดต่อไปครับ
อีก step นึงเนี่ยยกเท้าลำบาก
ครับผมบริโภคเพื่อมามอบให้กับครอบครัวนางกันจารุวาทีด้วยนะครับ
ทหารมาช่วยมากไหม
โครงการปลูกผักบ้านนี้
มากเลย
ปลูกผักกินเองก็ได้
รักแล้วตอนนี้รัก
เมื่อกี้บอกเรื่องบันไดด้านหน้าแล้วนะครับ step ต้องมี step นึงอะ
ครับและโอกาสนี้นะครับก็จะได้ร่วมในการปลูกต้นไม้